หุ่นนะครับผมก็เราก็คว่ำลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับหกเหลี่ยมนะครับ เราก็จะต้องสกัดน็อตนะครับ ก็คือเราจะต้องตีน็อตให้น็อตสะเทือนนะครับ เพราะว่าน็อตมันไม่เคยไขเลยนะครับ เราตีให้น็อตสะเทือนเนี่ยให้เป็นจังหวะสักห้าหกครั้งนะครับ ตีเน้นๆลงไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าเรามีเจ้าตัวเนี้ยล็อกบูทล็อกน็อตไว้แล้วนะครับ พอมันสะเทือนมันก็จะไขออกง่ายนะครับ ขั้นตอนการไขออกให้ง่ายก็คือใช้ไขควงนะครับ สอดเข้าไปในด้านของเจ้าตัวกระบอกโช้คนะครับ แล้วก็หมุนน็อตทวนเข็มนาฬิกานะครับเราก็หมุนออกมาได้เลย อันนี้ก็คือเจ้าตัวกระบอกโช้คนะครับ จะต้องมีสปริงแรงดันตัวนี้อยู่นะครับอ่ะน็อตตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามีแหวนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็ต้องใส่แหวนตัวนี้กลับไปอย่าให้แหวนตัวนี้หายนะครับ เพราะถ้าแหวนตัวนี้หายมันจะล็อกน้ำมันโช้คไม่อยู่แล้วก็โช้คจะกลับมารั่วเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะอันนี้นะครับก็ใช้เหล็กงัดยางนะครับ ด้านงองอนะครับ ผม
ฝุ่นหนอ
สอดเข้าไปแล้วก็งัดแบบนี้นะครับ
มาลงนี่
ก็จะเอาซีลกันฝุ่นออกมาได้เลยนะครับ
ใจ
อ่านี้นะครับเราก็เอาไขควงแบนนะครับ ผมสอดเข้าไปในกิ๊บสลักล็อกตรงนี้นะครับ อ่ะ จะสอดเข้าไปในร่องนี้นะครับ ผม แล้วก็งัดออก กิ๊บออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ซีลโช้คตัวล่างนี้นะครับ ให้เราเอาด้านงอๆนะครับ ผมงัดเข้าไปเลย เวลางัดก็ค่อยๆงัดขยับไปให้รอบแบบนี้เลยนะครับ ให้มันขึ้นพร้อมๆกันนะครับ นี่ มันก็จะออกได้ง่ายนั่นเองนะครับ ผม อ่ะ แบบนี้นะครับ เราก็ทำสองฝั่งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระบอกโช้คไปล้างน้ำมันเบนซินกันนะครับ อ่านี้เราก็น้ำมันเบนซินล้างเลยนะครับ ก็ค่อยๆเทนะครับ แล้วก็ใช้ กระดาษทรายนะครับ ขัดตรงนี้นะครับ ตรงที่ มีคราบขี้ดินนะครับ ตรงที่ซีลโช้คอยู่นะครับ ผม ใครมีแปรงก็เอาแปรงมาขัดนะครับ เราต้องทำให้พื้นผิวตรงนี้เรียบแล้วก็สะอาดที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าตรงนี้สะอาด อ่าซีลก็จะปิดสนิทแล้วก็จะไม่รั่วอีกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ซีลโช้คกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเอาน้ำมันโช้คนะครับ อันใหม่นะครับชโลม ไปที่ เอาแตะนิ้วแบบนี้นะครับ เอาชโลมไปที่กระบอกนะครับ เพื่ออะไร เพื่อจะทำให้เราจะใส่เจ้าตัวซีลได้ง่ายขึ้น มันจะไหลเข้าไปง่ายนะครับผม จากนั้นนะครับซีลเราให้เราใช้ซีลใหม่นะครับ ผมใช้ซีลของแท้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาการรั่วนะครับ เมื่อเราทาน้ำมันโช้คไปเรียบร้อยนะครับ ซีลให้เอามันจะมีด้านลึกกับด้านตื้นนะครับ ให้เอาด้านลึกไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ผม แล้วก็เอาซีลเนี่ยใส่เข้าไปให้เสมอกับกระบอกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ซีลเก่านะครับ ผมวางลงไปแบบนี้เลยนะครับ ให้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอกนะครับ ในการที่เราจะใช้ค้อนตอกเนี่ย ให้เราตอก ค่อยๆตอกเข้าไปทำมุมทะแยงกันแบบนี้นะครับ ให้มันลงไปเท่าๆกันอย่างเช่น ขวาซ้ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็บนล่างอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ อ่ะเมื่อเราตอกนะครับ เมื่อเราตอกเข้าไปนะครับ จนที่ซีลยางอันเก่าเนี่ย อันที่เราซ้อนไปเนี่ยใกล้จะเสมอกับขอบนะครับ เราก็ยกขึ้นมาดูแบบนี้นะครับ เราจะเห็นด้านในว่ามันจะมีร่องอยู่นะครับ ก็คือร่องที่เราจะใส่เจ้าตัวกิ๊บล็อกซีลนั่นเองนะครับผมก็ให้เราเอากิ๊บล็อกซีลมาใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ จะสังเกตว่าจะมีร่องมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเอา ทำความสะอาดนะครับ เจ้าตัวกิ๊บล็อกซีลตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ฝั่งหนึ่งเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เราไขควงนะครับ ดันเข้าไป อ่ะ แล้วก็จัดเรียงให้กิ๊บ ล็อกอยู่ในเส้นขอบ แบบนี้นะครับ ซีลก็จะขยับไม่ได้แล้วนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเจ้าตัวซีลยางกันฝุ่นนะครับ หรือว่ายางกันฝุ่นนั่นแหละนะครับ ใช้ของแท้เหมือนเดิมนะครับ ตัวละไม่กี่บาทนะครับผม อ่ะเราก็ใส่เข้าไป แบบนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เราทำความสะอาดแกนโช้คนะครับผมแล้วก็เอาแกนโช้คเนี่ยเข้ามาใส่แบบนี้เลยนะครับ ดันลงไปให้สุดเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาเจ้าตัวลูกสูบนะครับของโช้คนะครับ เอาด้านสปริงไว้ข้างบนนะครับผมแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เอาเราเอาเหล็กนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เข้ามา ใส่เข้าไปในกระบอกโช้คแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คว่ำโช้คลงนะครับ แล้วก็เอาน็อตนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นแบบนี้ แล้วก็เอาไขควงนะครับ มาสอด เพื่อที่จะให้มันแน่น มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ